คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ จี้อิ๊งค์-ภูมิธรรม-มาริษเข้าชี้แจงหลังเบี้ยวนัดครั้งแรก ที่รัฐสภา นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคประชาชน ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยภายหลังการประชุมในวันนี้ วาระพิจารณากรณีความขัดแย้งไทยกัมพูชา และกรณีคลิปสนทนาของนายกรัฐมนตรีและฮุนเซน จากกรณีใช้อำนาจเรียกบุคคล ให้มาแถลงข้อเท็จจริง หรือแสดงความเห็นต่อคณะกรรมาธิการ ตามพระราชบัญญัติพรกอำนาจเรียกของคณะกรรมาธิการของรัฐสภา คณะกรรมาธิการการกว่า สิบ รายชื่อ ว่าที่ประชุมมีมติให้บุคคลอื่นที่เข้าชี้แจงแทน ไม่มีอำนาจในการชี้แจงแทน จึงเหลือเพียง สาม หน่วยงานที่สามารถให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการได้ และหลังจากนี้จะมีการออกหนังสือเรียกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มีการมาชี้แจงในการประชุมครั้งถัดไป วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เมื่อถามถึงปฏิบัติการที่ฝ่ายกัมพูชาดูจะพุ่งเป้าไปในพื้นที่ชุมชนและพลเรือน นายรังสิมันต์ระบุว่าเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม เราต้องเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมด ไม่ใช่แค่เรื่องการมุ่งเป้าไปที่พลเรือน แต่รวมถึงการที่เขาใช้เขาพระวิหารเป็นเกราะกำบังด้วย สิ่งสำคัญในวันนี้เราต้องทำให้นานาอารยประเทศทราบ ให้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนในระยะยาวอาจจะต้องมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะมีมาตรการเยียวยาหรือการดำเนินการต่อไปอย่างไร เบื้องต้น ข้อมูลทั้งหมดต้องเร็วและมีการนำเสนออย่างชัดเจน เพื่อให้ประเทศอื่นได้เห็นในสิ่งที่เราเห็น เมื่อถามถึงกรณีที่มีผู้แทนกัมพูชาประจำ ยู เอ็น ยื่นต่อที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ยู เอ็น จี เอ ขอให้นำกรณีการปะทะกันทางทหาร และข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาบรรจุเป็นวาระ พร้อมระบุฝ่ายทหารไทยเป็นฝ่ายที่เริ่มยิงก่อน นายรังสิมันต์กล่าวว่า ด้านหนึ่งเมื่อตนทราบว่าเขามีการเตรียมการไปยื่น ตนไม่ได้ตกใจ เพราะตนย้ำมาเสมอว่าสิ่งที่เขาต้องการคือการใช้กลไกระหว่างประเทศในการเล่นงานเรา และการที่เขาจะบรรลุเป้าหมายได้ เขาต้องทำตัวเป็นเหยื่อ และต้องบอกว่าไทยรังแกโจมตีเขาก่อน ซึ่งมันไม่เป็นความจริง ดังนั้นเราจะพบว่ากรณีที่เกิดขึ้นปุ๊บ แล้วเขาพร้อมยื่นทันที ราวกับมีการเตรียมการในการยื่นเรื่องมาล่วงหน้าหลายวันหลายเดือน จากการที่กัมพูชามาด้วยท่าทีแบบนี้ เท่าที่ตนมีการพูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงทุกระดับ ทุกคนรู้ว่าฝ่ายกัมพูชาต้องการอะไร เล่นเกมแบบไหน แต่เราต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้สนใจว่าชีวิตมนุษย์ หรือชาวบ้านตามแนวชายแดนจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เขาต้องการคือ เขาจะสามารถใช้กลไกในการดำเนินข้อพิพาทเรื่องนี้ ขึ้นสู่ศาลโลกได้หรือไม่ และทำให้ประเทศไทยเสียหายในสายตาประเทศอื่น และหากพูดกันตรงไปตรงมา ฮุนเซนอายุเยอะแล้ว เขาคงคิดว่านี่คือมรดกที่เขาอยากจะแสดงต่อทุกคน ให้เห็นว่าเขาเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง แต่บางทีหากเราทำเรื่องนี้ให้เกิดความชัดเจน เราอาจจะเห็นทรราชผ่านการกระทำของเหตุการณ์ในวันนี้ได้ ดังนั้นประเทศไทยต้องรวบรวมข้อมูล ตนยืนยันว่าไม่ใช่เราห้ามการตอบโต้ เราต้องตอบโต้ปกป้องผืนแผ่นดินไทย แต่ด้วยวิธีการเราต้องบรรลุเป้าหมายในการชนะภาพรวมทั้งหมด และต้องไม่ให้กัมพูชาได้ในสิ่งที่ต้องการ ให้โลกอยู่ข้างไทยไม่ใช่กัมพูชาเมื่อถามถึงการโจมตีทางโซเชียลมีเดีย นายรังสิมันต์กล่าวว่าเรื่องปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกยุคสมัยอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญในการรับมือ คือเราต้องไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลข่าวสารที่เขามีปฏิบัติการออกมา คงต้องช่วยกัน รวมถึงเรื่องพิกัดต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะเป็นห่วงจะไปเปิดเผยพิกัด และทำให้เขาอาจจะมีการปรับในการยิงใหม่ กระทบถึงชีวิตของผู้ปฏิบัติในแนวหน้า ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหรือทหาร